ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอหมาเห่าไม่กัดผีแดงไม่ไหวจะเคลียร์ห้าประเด็นแมนยูฟอร์มบูดเฉือนชนะวูฟเจียนตาย เสียวไส้ไปตามๆกันสำหรับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดที่สุดท้ายแล้วเอริค เทน ฮากสามารถพาทีมประเดิมซีซั่นใหม่ได้โดยการเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนชนะทีมรองบอลอย่างวูฟไปได้แบบหืดจับหนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันจันทร์ที่สิบสี่สิงหาคมโดยมีราฟาแอล วารานปรากหลังเป็นฮีโร่โขกประตูในนาทีที่เจ็ดสิบหก อย่างไรก็ดีหลังได้ประตูนำผีแดงต้องอาศัยอังเดร โอนาน่าช่วยเซฟลูกอันตรายติดติดกันหลายครั้งพาทีมคว้าสามแต้มไปได้แบบหายใจไม่ทั่วท้องซึ่งแสดงให้เห็นว่าแชมป์คาราบาวคัพยังต้องปรับปรุงในอีกหลายๆจุดหากต้องการประสบความสำเร็จมากกว่าซีซั่นที่ผ่านมา กิจกรรมดีๆบทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูงร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หนึ่ง ผีแดงชุดใหญ่ไฟกระพริบแม็กควายยังอยู่ เทนฮากกุนซือทีมแมนยูไนเต็ดสามารถส่งทีมชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ในเกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านต้อนรับวูฟซึ่งทั้งคู่เป็นสองทีมสุดท้ายที่ถึงคิวต้องออกสตาร์ทเกมแรกของฤดูกาลใหม่ ฝ่ายเจ้าบ้านจากโพสิบเอ็ดคนแรกชี้ให้เห็นว่าพวกเขามีขุมกำลังที่ลงตัวแล้วและเป็นไปตามคาดหมายทุกตำแหน่งเพียงแต่เกมนี้เทนฮากเลือกส่งอารอน วาน-บิสซาก้าลงเล่นเป็นแบ็คขวาตัวจริงก่อนหน้าดิโก้ดาโลที่นั่งสำรอง ขณะเดียวกันแฮร์รี่แม็กควายอดีตกัปตันและดีนเฮนเดอร์สันนายทวารมือสองที่ยังไม่ได้ย้ายสังกัดต่างก็มีชื่อนั่งอยู่ข้างสนามด้วยกันทั้งคู่รวมถึงสกอตแม็กโทมิเนและอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลขณะที่อังเดร โอนาน่ากับเมสัน เมาท์สองนักเตะใหม่ของปีศาจแดงได้ประเดิมสนามตามคาดยกเว้นลาสมูทฮอยลุนที่ยังไม่ฟิต สอง หมาป่าประเดิมนายใหม่ วูฟบุกมาเยือนโรงละครแห่งความฝันแบบพลิกความคาดหมายเนื่องจากพวกเขามีการเปลี่ยนตัวกุนซือคนใหม่อย่างกระทันหันโดยแกรี่ โอนีลอดีตนายใหญ่ทีมบอร์นมัธถูกคว้ามาทำหน้าที่แทนจูเลนโลเปเตกีที่ตกลงแยกทางกับสโมสรหลังผิดใจกับบอร์ดด้านการเสริมทัพ อย่างไรก็ดีโอนีลตัดสินใจใช้งานมาเตอุส คุนย่าออกสตาร์ทแม้เจ้าตัวจะไม่ถึงกับฟิตเต็มร้อยขณะที่แมตต์โดเฮอร์ตี้กองหลังไอริชที่เพิ่งย้ายจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์กลับมาค้าแข้งกับสโมสรเป็นคำรบสองมีชื่อนั่งเป็นตัวสำรอง สาม ชัยชนะที่แสนคิเร ถือเป็นเกมเปิดซีซั่นที่ไม่สวยเอาซะเลยสำหรับแมนยูไนเต็ดทั้งทั้งที่พวกเขาได้เล่นในรังตัวเองแท้ๆแต่นักเตะหลายรายโชว์ฟอร์มได้ไม่น่าประทับใจผิดกับวูฟในยุคของกุนซือใหม่ที่เล่นได้อย่างน่าเชียร์มากกว่าซะอีก แม้สุดท้ายแล้วแมนเต็ดจะได้เฮจากลูกโขกของวารานที่วานบิสซาก้ากระดุกมาให้จะกราบขวา แต่หากเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่หมาป่า เจ้าบ้านน่าจะเสียประตูคืนหลายหนด้วยซ้ำ ขณะที่ต้องชมความนิ่งของโอนาน่าด้วยเหมือนกัน ที่เซฟลูกหวาดเสียวได้หลายหนรักษาสกอร์นำให้ทีมได้สำเร็จ จากรูปเกมในครึ่งแรกแมนเต็ดเหนือกว่าก็จริง แต่ไม่ได้มีพิษสงอะไรจากการครองบอลได้มากกว่า หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และได้ยิงมากกว่า แปดต่อห้า ครั้ง เพียงแต่เข้ากรอบครั้งเดียว ขณะที่วูฟส่งบอลเข้ากรอบไม่สำเร็จ ครั้นเข้าครึ่งหลังแทนที่เจ้าบ้านจะพลิกสถานการณ์ได้ดีขึ้น กลับกลายเป็นว่าวูฟเล่นได้อย่างมีอนาคตมากกว่าซะงั้น เนื่องจากครบ เก้าสิบ นาที เป็นทีมเยือนที่ได้สองประตูมากกว่าถึง ยี่สิบสามต่อสิบห้า ครั้ง และเข้ากรอบมากกว่า หกต่อสาม ครั้ง แถมตีตื้นในด้านการครองบอลได้อย่างน่ายกนิ้วให้ โดยเป็นรองผีแดงเหลือแค่ ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วเป็นเจ้าถิ่นที่ได้สามแต้มไปครองแบบน่าโห่ใส่ไม่น้อย สำหรับโอกาสคลำเป้าของวูฟ ยี่สิบสาม ครั้งในเกมนี้ ปรากฏว่านี่คือสถิติที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีมเยือนมาบุกเหยียบโอลด์แทรฟฟอร์ด นับตั้งแต่มีการจดบันทึกสถิติกันมาในซีซั่น สองพันสามถึงสองพันสี่ โดยมีเชลซีเป็นทีมเดียวที่เหนือกว่าจากตัวเลข ยี่สิบห้า ครั้ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า แต่ลงเอยแล้วสิงห์บลูบุกมาพ่ายด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เช่นกัน ด้านโอนาน่าเป็นนายทวารแอฟริกันรายที่ ห้า ที่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อจากบูสกอปเบลล่า ริชาร์ดคิงสัน คาร์ลอีเคเม่ และเอโดอาร์เมนดี้ แถมเป็นมือกาวรายที่ สิบเอ็ด ที่เก็บคลีนชีทได้ในเกมประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกให้กับผีแดง ส่วนวานบิสซาก้าที่ตักบอลให้วารานมงพาแมนเต็ดคว้า สาม แต้ม หยุดสถิติการไม่มีส่วนร่วมในการทำประตูในเกมลีกให้แมนเต็ดเอาไว้ที่ สี่สิบ นัด เนื่องจากนัดล่าสุดที่เขาแอสซิสต์ได้เป็นเกมแดงเดือดแมตช์บู๊กับลิเวอร์พูลในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ ใครคือโลเปเตกี จากฟอร์มการเล่นของวูฟตลอด เก้าสิบ นาทีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องบอกว่าผิดความคาดหมายไม่น้อย เนื่องจากพวกเขาเพิ่งเปลี่ยนตัวกุนซือคนใหม่ ซึ่งประเดิมคุมทีมเกมแรกก็เจอโจทย์ยากทันที ที่ต้องพาทีมบุกมาเยือนแมนเต็ดแชมป์คาราบาวครับ แต่จากที่เห็นทีมหมาป่าเปิดเกมบุกใส่ปีศาจแดงได้อย่างน่าเกรงขาม โดยเฉพาะในช่วงท้ายหลังพวกเขาเป็นฝ่ายเสียประตูก่อน และน่าจะได้ประตูคืนหลายหน แต่เป็นโอนาน่าที่เซฟช่วยเจ้าบ้านเอาไว้ได้แบบติดๆกันหลายจังหวะ ลองเป็นอย่างนี้แม้จะแพ้แมนเต็ดก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพียงแต่น่าเสียดายเท่านั้นสำหรับวูฟและแค่เกมแรกในยุคของกุนซือคนใหม่ ลองพวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมถึงขนาดนี้ แฟนบอลหมาป่าก็น่าจะลืมกันไปแล้วว่าโลเปเตกีคือใคร เพียงแต่พวกเขาจะยืนระยะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าดูชม เยี่ยงนี้เสมอต้นเสมอปลายหรือไม่เท่านั้น ภายใต้การกุมบังเหียนของอดีตกุนซือทีมบอร์นมัธ ห้าหมาป่ามีอนาคตแต่ต้องปรับปรุง ถือเป็นเรื่องน่าช็อกอย่างแรงหากจะบอกว่ารายชื่อ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของวูฟเกมนี้ไม่มีใครเลยสักคนที่ซีซั่นก่อนเช็คบิลในทุกรายการตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาได้เกินกว่า สอง ประตู ไม่ว่าจะเป็นดาวดังอย่างมาทุส นูนเยส เครก ดอสัน มาริโอ เลมินา ชัวโกเมส ปาโบซาราเบีย และมาทุส คุนยา ฉะนั้นแล้วความคมในการจบสกอร์ที่แสนทื่อของวูฟนี้เองที่โอนิวต้องแก้ไขให้ได้ เนื่องจากเมื่อซีซั่นก่อนหมาป่าเป็นทีมที่ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกตลอด สามสิบแปด นัดได้น้อยที่สุด สามสิบเอ็ด ลูกเท่านั้น ซึ่งแย่กว่า สาม ทีมตกชั้นอย่างเลสเตอร์ ลีด และเซาท์แฮมป์ตันด้วยซ้ำ จนมาวันนี้พวกเขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงปัญหาเดิมๆ ที่แม้จะมีโอกาสพังประตูแมนเต็ดหลายครั้ง แต่ก็ส่งบอลเข้ากรอบไม่สำเร็จ และแพ้ไปอย่างน่าเคกะโหลกตัวเอง ถึงอย่างนั้นก็เถอะหากจะเลือกมองในแง่ดีจากความปราชัยเกมนี้ ทีมหมาป่าสามารถสร้างโอกาสยิงประตูแมนเต็ดได้มากถึง ยี่สิบสาม ครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่น้อย และไม่น่าจะเคยเกิดขึ้นในยุคที่โลเปตกีคุมทีม เพียงแต่ถ้าวูฟสามารถแก้ไขความผิดตรงนี้ไปได้ พวกเขาจะกลายเป็นทีมที่อันตรายอีกทีมของพรีเมียร์ลีก เนื่องจากในเกมฟุตบอลชัยชนะตัดสินกันที่จำนวนประตูไม่ใช่การทิ้งขว้างโอกาสทอง ซึ่งเกมนี้เหตุที่ทีมของเทนฮากกำชัยไปได้ ก็เพราะการเปลี่ยนโอกาสเพียงน้อยนิดให้เป็นประตูได้สำเร็จ ประกอบกับการมีโอนาน่าเป็นที่พึ่งเช่นกัน ซึ่งถ้าหากว่าโอนิวแก้ไขจุดบกพร่องตรงนี้ให้กับทีมได้ หมาป่าก็ไม่น่าจะมีสถิติที่เลวร้าย ซ้ำรอยเหมือนซีซั่นที่ผ่านมา โอนาน่าเจ๋งจริง วานบิสซาก้าสุดยอด ตัดเกรดแมนยูเฉือนวิววูฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานไม่ค่อยดีนักแต่สามารถเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จหลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดสนามเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยงานนี้ทัพหมาป่าสร้างโอกาสในการทำประตูหลายครั้งแต่ขาดความเฉียบคม ขณะเดียวกันอองเดโอนาน่าในทวารผีแดงโชว์ฟอร์มหนึบเซฟจังหวะสำคัญได้หลายครั้ง ส่วนอารอน วาน-บิสซาก้าทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ แต่กระนั้นเอริค เทน ฮากนายใหญ่ชาวดัตช์คงมีการบ้านที่จะต้องกลับไปแก้ไขอีกเพียบ เพราะแมตช์นี้ถ้าทีมเยือนมีความเด็ดขาดในการจบสกอร์ ผลการแข่งขันคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน สิบเอ็ด ตัวจริงที่ได้ลงสนาม อองเดโอนาน่า เจ็ดจุดห้า คะแนน โชว์ทักษะในการใช้เท้าเล่นบอลได้ดี พยายามช่วยสร้างเกมจากแดนหลัง มีจังหวะเซฟสำคัญหลายครั้ง การยืนตำแหน่งยอดเยี่ยม ช่วงทดเจ็บออกมาตัดบอลพลาดไปหน่อยเกือบเสียจุดโทษ อารอน วาน-บิสซาก้า เจ็ด คะแนน พัฒนาการเล่นเกมรุกได้ดีขึ้น ส่วนเกมรับการันตีความเหนียวแน่น พยายามช่วยสร้างเกมบุกทำแอสซิสต์ให้วารานโหม่งประตูชัย ลิซานโดร มาร์ติเนส ห้า คะแนน เล่นด้วยความดุดันแต่บางครั้งก็มากเกินไปจนโดนใบเหลือง ส่งผลให้ไม่กล้าเข้าบอลหนัก ทำให้แนวรุกวูฟเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้น ราฟาแอล วาราน เจ็ด คะแนน จังหวะการอ่านเกมอย่างยอดเยี่ยม เข้ามาบล็อกจังหวะสำคัญทำให้วูฟไม่สามารถยิงประตูได้ เล่นด้วยความนิ่งและยังทำประตูช่วยทีมเก็บ สาม คะแนน ลุค ชอว์ หกจุดห้า คะแนน การเล่นเกมรับช่วยทำให้หยุดการโจมตีเร็วของทัพหมาป่าได้เป็นอย่างดี ส่วนการเล่นเกมรุกแมตช์นี้ drop ลงไปหน่อย กาเซมิโร่ ห้าจุดห้า คะแนน พยายามเล่นแบบปลอดภัยการผ่านบอลไม่ค่อยเฉียบคม ไม่สามารถคุมจังหวะแดนกลางได้เลย เมสัน เมาท์ ห้า คะแนน การเล่นยังขาดขาดเกินเกิน สร้างสรรค์เกมรุกไม่ดี ผ่านบอลก็ไม่เฉียบคม แต่ยังพอมีข้อดีตรงพยายามช่วยทีมเล่นเกมรับบรูโน่ แฟร์นันเดส หก คะแนน ผลงานถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของเขา การผ่านบอลไม่ค่อยแม่นยำ ถ้าไม่นับจังหวะชิปบอลให้วาน-บิสซาก้า ก่อนนำไปสู่ประตูชัย เจ้าตัวแทบไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย อาเลฮันโด กานาโช ห้า คะแนน ได้โอกาสลงตัวจริงแต่ไม่มีผลงานโดดเด่นเลย จังหวะกระชากบอลก็ไม่ดี ครองบอลไม่ได้ แถมจังหวะยิงก็ไม่มีลุ้น อันโตนี่ หก คะแนน มีส่วนกับการเล่นของทีม ความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวปั่นป่วนเกมรับวูฟได้พอสมควร แต่ยังขาดประสิทธิภาพในการยิงประตู มาคัส แรชฟอร์ด ห้าจุดห้า คะแนน มีโอกาสมงทำประตูแต่ติดแนวรับทีมเยือน ยังขาดความเฉียบคมในการยิงประตู ส่วนการลากเลื้อยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูแล้วยังไม่ใช่รัชชี่คนเดิมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ตัวสำรองที่ได้ลงสนามวิกเตอร์ลินเดเลิฟแทนลิซานโดร มาร์ติเนซ นาทีที่ สี่สิบหก ห้า คะแนน เคลียร์บอลขาดเล่นแบบเน้นปลอดภัยไว้ก่อน มีความสุขุมไม่เข้าบอลหนักเกินความจำเป็น คริสเตียน เอริกเซนแทนเมสัน เมาท์นาทีที่ หกสิบแปด หก คะแนน วิสัยทัศน์ในการเปิดบอลและผ่านบอลเฉียบคม สามารถคุมจังหวะการเล่นและมีสายตาเฉียบคมในการมองหาพื้นที่ว่าง เพื่อวางให้เพื่อนร่วมทีม ฟาคุนโด เปยิสตรีแทนอันโตนีนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ห้าจุดห้า คะแนน พยายามวิ่งป่วนทางริมเส้นฝั่งขวา มีจังหวะวิ่งสอดเข้ามาทำประตู ใช้ความเร็วช่วยเกมรับได้ดี เจดอน ซานโชแทนอเลฮันโด กานาโชนาทีที่ หกสิบแปด หกจุดห้า คะแนน จังหวะกระชากลากเลื้อยอันตรายมากกว่ากานาโช ตัดบอลจากคู่แข่งได้ดี และขยันวิ่งหาพื้นที่เพื่อสร้างโอกาสทำประตู สกอตต์แม็กโทมิเนแทนมาคัส แรชฟอร์ดนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ไม่มีคะแนน มีเวลาให้แสดงผลงานไม่มากพอ เอริค เทน ฮากรับผีควรดีกว่านี้ เผยลิชาเจ็บเล็กน้อย เอริค เทน ฮากกุนซือของแมนยูไนเต็ดยอมรับว่าลูกทีมของเขาเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร หลังเปิดม่านศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ แต่เป็นเกมที่ทีมเยือนอย่างวูฟเล่นได้น่ากลัวกว่า แถมหาโอกาสยิงรวมมากถึง ยี่สิบสาม ครั้ง มันน่าจะดีกว่านี้เราเล่นดีกว่านี้ได้ แต่เราพอใจมากๆกับชัยชนะ คู่แข่งพลังงานเต็มเปี่ยม เราต้องรับมือให้ได้ ต้องสู้เพื่อแต้มของเรา เทนฮากกล่าวกับ บี บี ซี ในพรีเมียร์ลีกไม่มีเกมง่ายเลย และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่วูฟแฮมตัน พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเราทำได้ดีมากๆ คุณต้องต่อสู้ในทุกๆแมตช์ เราหวังว่าจะทำได้ดีขึ้นเมื่อเป็นฝ่ายครองบอลในเกมหน้า อันเดโอนาน่าประเดิมสนามเกมทางการให้กับต้นสังกัดใหม่ แต่เขาตกเป็นประเด็นจุดโทษจากการพุ่งไปชกบอล แต่โดนชาชาคาราสิตกองหน้าคู่แข่ง เขาเซฟได้ดีมากใจเย็นมาก เป็นการเดบิวต์ที่ดีมากๆ เทนฮากกล่าว เขาพุ่งเข้าไปหลังจากคู่แข่งสัมผัสโดนลูกบอล แต่กรรมการตัดสินไปแล้ว และโชคดีสำหรับเราที่ไม่เป็นจุดโทษ ผมคิดว่าคุณสามารถโต้เถียงกันได้ แต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นจุดโทษ เทนฮากยังพูดถึงเมสันเมาท์ได้ว่าเขาทำผลงานได้ดี ทำในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ เขามีระดับที่ดีมากๆในเกมนี้ ลิซานโด มาร์ติเนซถูกเปลี่ยนตัวตอนพักครึ่งสร้างความสงสัยให้กับเหล่าแฟนบอล แต่เทนฮากยืนยันว่าปราการหลังชาวอาร์เจนตินมีอาการเจ็บเล็กน้อย เขามีปัญหาที่ข้อเท้าเล็กน้อยตรงเส้นเอ็น เราจะรอดูกัน แต่ผมคิดว่าไม่หนักนะ เราจะรอเช็คอาการอีกทีในสัปดาห์นี้ เฮดโค้ชชาวดัตช์เผย กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ